อธิบายระบบการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ หรือ Paddle Shift นะครับ ซึ่งจะอยู่บนพวงมาลัยด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ลูกค้าจะเห็นปุ่มด้านซ้ายเป็นลดเกียร์นะครับ แล้วก็ด้านขวาเป็นเพิ่มเกียร์นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด speed นะครับ ซึ่งจะใช้ควบคู่กับโหมด S นะครับ โหมดสปอร์ตนะครับ ที่เกียร์ S โดยเมื่อลูกค้าเลื่อนมาที่เกียร์ S แล้วเนี่ย ลูกค้าจะเห็นตัว S นะครับ ขึ้นบนหน้าจอนะครับ ตรงมาตรวัด จากนั้นนะครับ พอเราเพิ่มเกียร์เข้าไปนะครับ จะขึ้น เอ็ม หนึ่ง นะครับ มีทั้งหมด เจ็ด speed นะครับ ด้านขวาจะเป็นเพิ่มเกียร์ เวลาใช้นะครับ ให้บีบเข้าหาพวงมาลัยนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาลดเกียร์ก็บีบเข้าหาพวงมาลัยเหมือนกันครับ ตัวอย่างเช่น เพิ่มเกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ด้านซ้ายก็จะเป็นลดเกียร์ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ใช้กรณีที่ต้องการขับแบบอารมณ์เกียร์แมนนวลนะครับ หรือเวลาลงทางลาดชันครับ เช่น เวลาไปเจอป้ายที่บอกว่าโปรดใช้เกียร์ต่ำนะครับ ลูกค้าก็สามารถลดเกียร์ลงได้นะครับ ให้อยู่ที่เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง หรือเกียร์สามนะครับ ซึ่งเป็นโหมดเกียร์ต่ำนะครับ ใช้ในการลงเขานะครับ และหากลูกค้าต้องการขับโหมดปกติครับ ก็เลื่อนไปที่เกียร์ D ได้เลยครับผม อธิบายปุ่มควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยครับ หรือว่า Cruise Control นะครับ การใช้โหมดนี้นะครับ เพียงแค่ลูกค้ากดปุ่ม Cruise ครับ ที่พวงมาลัยด้านขวานะครับ จากนั้นครับ จะขึ้นคำว่า Cruise Main ที่จอแบบนี้ครับ ความเร็วที่ล็อกได้ก็คือตั้งแต่ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ สมมติว่าลูกค้าจะต้องการล็อกความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เมื่อลูกค้ากด Cruise Main แล้วเนี่ย ลูกค้าเหยียบคันเร่งไปที่ความเร็ว แปดสิบ ครับ จากนั้นให้ลูกค้ากดเซตครับ พอกดเซตแล้วเนี่ย จะขึ้นคำว่า Cruise Control อีกอันหนึ่งขึ้นมาคู่กัน ที่หน้าจอ จากนั้นครับ ให้ลูกค้าละเท้าออกจากคันเร่งเลยครับ และควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ โดยรถจะวิ่งไปในความเร็ว แปดสิบ ที่ลูกค้าตั้งไว้ครับ จากนั้นหากลูกค้าต้องการเพิ่มความเร็วครับ ลูกค้าไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ ให้กดบวกครับ ปุ่มบวกค้างไว้ครับ ถ้ากดค้างไว้ความเร็วจะขึ้นไปทีละสิบครับ อย่างเช่นต้องการเพิ่มไปที่ร้อยลูกค้าก็กดบวกค้างไว้จนเข็มไมล์ขึ้นไปที่หนึ่งร้อยนะครับ หรือต้องการลดความเร็วครับ ให้กดลบค้างไว้เหมือนกันครับ ก็จะลงไปครั้งละสิบนะครับ แต่ถ้ากดทีเดียวจะขึ้นลงทีละหนึ่งนะครับ ถ้ากดค้างจะขึ้นหรือลงครั้งละสิบนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ลูกค้ากดปุ่ม Cancel ครับ ระบบจะยกเลิกนะครับชั่วคราวนะครับคำว่า Cruise Control จะหายไป จะเหลือเฉพาะ Cruise Main ที่จอนะครับ ลูกค้าต้องเหยียบคันเร่งเองนะครับ และถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าต้องการกลับมาความเร็วล่าสุดที่ลูกค้าล็อกไว้ ก็ต้องกด Resume ที่พวงมาลัยครับ ด้านขวา ก็จะกลับไปค่าความเร็วที่ลูกค้าล็อกไว้ล่าสุด ตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ล่าสุดที่ลูกค้าล็อกไว้ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ หรือหากลูกค้ามีการแตะเบรกก็จะเหมือนกันกับการกดปุ่ม Cancel นะครับ ระบบ Cruise Control จะหายไปจากจอ จะเหลือคำว่า Cruise Main อย่างเดียว ลูกค้าก็ต้องเหยียบคันเร่งเองนะครับ และหากต้องการยกเลิกระบบนี้ ให้ลูกค้ากด Cruise Main ออกจากจอครับ กดไปอีกหนึ่งที จะหายไปจากจอแบบนี้ครับ อันนี้คือยกเลิกระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติครับผม